สวัสดีครับ ถ้าอาจมองไม่เห็นที่เขาบอกว่า ยังมองไม่เห็นถึง คิว ซี หรือว่ายืนยันการชำระเงินแล้วอะไรนี่ ให้เขาทำตามวิธีนี้นะครับหนึ่งเลยคือให้เขาออกจากระบบนะครับ ออกจากระบบเสร็จ แล้วก็ดำเนินการมาที่ สาม จุดด้านบนนี้นะครับ แล้วมาที่ history ครับผม history นะครับ history ตรงนี้นะครับ อันแรกนะครับ หรือกด Ctrl H ก็ได้อ่ากด Ctrl H ก็ได้นะครับ กด Ctrl H เนี่ยมันจะขึ้นประวัติทั้งหมดขึ้นมานะครับ ให้ดำเนินการมาที่อ่า delete นะฮะ delete browsing data เนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะ delete อะไรบ้างนะครับสำหรับเครื่องสำนักงานนะครับ ให้เขา delete เฉพาะตัวที่เป็นคุกกี้กับตัว caching นะครับ แล้วก็ดำเนินการ delete นะครับเท่านี้แล้วก็ restart ระบบนะครับ ลองเข้าดูใหม่นะครับ ลองเข้าดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะได้นะครับ ขอบคุณครับ